เอานะครับ ก็ในเรื่องของตัวพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อนะครับ อ่า ซื้อเป็นอย่างไรนี่หมายถึงว่าเราก็ต้องเพิ่มไปหน่อยนะ เพิ่มไปหน่อย ซื้ออะไรครับ เสื้อผ้า แบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม นะครับ แล้วก็ส่วนส่วนส่วนผสมการตลาดของไอ้ตัวเสื้อผ้า เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ย อยู่ในระดับใดนะครับ พฤติกรรมการตัดสินใจซื้อ ครับ การตัดสินใจซื้อไอ้ตัวพฤติกรรมตัวนี้ไม่เอาแล้วเนาะตัดไปเป็นการตัดใจซื้อนะครับ พฤติกรรมไม่ต้องนะครับ อันนี้อาจารย์ก็ ดูพวกเธอเซฟไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวได้ต่อเป็นตัวอื่นนะครับ ก็คอมเมนต์ตัวนี้ก็ถือว่าจะจะได้แล้วล่ะนะครับ วัตถุประสงค์ในการวิจัยโอเค สมมุติฐานนะครับ สมมุติฐานเนี่ย เราใช้แค่ ข้อเดียวนะครับ พฤติกรรมตัวนี้ไม่เอาแล้วนะครับ ก็เป็นในเรื่องของอะไรครับ นะชื่อเรื่องอะไรพฤติกรรมป่ะ อาจารย์ขอดูทีสิ ตรวจจนงงไปหมดละ ปัจจัยทางการตลาดหรือเปล่า อ่านะครับ ปัจจัยทางการตลาด มาพฤติกรรมกันยาวเลยนะครับอ่ะ นะครับ ดังนั้นในตัวนี้ที่แก้ไปทุกอย่างที่มันเป็นพฤติกรรมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น ปัจจัยทางการตลาดนะครับ ดังนั้นสมมติฐานเนี่ย อย่างที่บอกตรวจไปก็นักศึกษาบางทีก็ไม่ได้ดูอ่านี่นะครับก็ในเรื่องของปัจจัยทางการตลาด นะครับ นักศึกษาก็แก้มานะครับไอ้ตัวนี้ นะครับเซฟไว้นะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับ นี่ ดังนั้นนะชื่ออ่ามีชื่อนี้ที่ถูกชื่อเดียวนะครับหนึ่ง สอง สามผิดไม่ต้องเอานะครับ นะครับ ขอบเขตทางด้านเนื้อหาโอเค ขอบเขตทางด้านประชากรนะครับ เอา ไอ้ตัวนี้เธอไปที่ เอช เอ็ม เนี่ย เอช เอ็ม ตรงไหนนะครับเซ็นทรัลเนี่ยเหรอ อ่ามันไม่ใช่ในเรื่องของตัวพฤติกรรมทางด้านบริโภคนะอ่ะอันนี้ก็ผิดอีก ก็ในเรื่องของกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยเซ็นทรัลเวสเกตนะครับอ่ะ คือเราจะศึกษานะครับในในเรื่องของตัว เอ่อ เฉพาะตัวสาขานวัตกรรม อย่างเดียวอ่ะ ว่ากันไปก็ว่ากันตามนั้นนะครับก็เพราะว่าตรงนี้มีอยู่นะครับเซ็นทรัลเวสเกต นะครับขอบเขตทางด้านประชากรนะครับ ก็คือประชากรที่ใช้ในนี้คือกลุ่มนักศึกษาสวนสุนันทาสาขานวัตกรรมจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน นะครับอ่าโอเคเนี่ยใช้ได้นะครับตัวแปรอิสระนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับตัวแปรอิสระเนี่ยเราใช้ตัวเดียวนะครับส่วนผสมทางการตลาด นะครับอันนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง ปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ราคาช่องทางการจำหน่ายส่งเสริมน้ำขายนะครับอันนี้ก็คือเป็น เจ็ด พี ถูกต้องปัจจัยทางด้านการซื้อนะครับด้านการจูงใจด้านการรับรู้ ด้านความเชื่อถือด้านทัศนคติ นะเอาแบบนี้นะอ่าโอเคการจูงใจการรับรู้การเรียนรู้ความน่าเชื่อถือและทัศนคติได้นะครับ อันนี้ก็อาจารย์ค่อยไปดูบทที่สองนะครับ กับกรอบแนวคิด ครับเอาละ บทที่สองนะครับ เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึงตรวจหลาย เล่มแล้วชักงงละ ประโยชน์คาดที่ว่าได้รับนี่ไปยังใหม่รู้เดี๋ยวก่อนนะนี่เล่มที่สาม เบิ่นเบิ่น โอเค ได้อยู่ พฤติกรรมของผู้บริโภคไม่เอาอีกนะไอ้ตัวเนี้ยค่าทิ้งไปนะครับ ก็ตัดพฤติกรรมผู้บริโภคของตัว ตัวนี้ไปอีกอันหนึ่งนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้งานนะครับอันเป็นนั้นจบบทที่หนึ่ง นะครับแล้วก็บทที่สองนะครับ แนวคิดและทฤษฎีการตัดสินใจทฤษฎีกรรมผู้บริโภคนี้ตัดทิ้งไปนะครับ ตัวนี้ไม่ใช้นะครับ อาจารย์ไม่รู้ว่าอาจารย์ตรวจซ้ำหรือเปล่านะ นักศึกษาส่งมาเนี่ยโอเคพฤติกรรมผู้บริโภคไม่เอา นะครับ และเรื่องของการตัดสินใจซื้อนะครับ ค่านิยม อันนี้มันจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะไปดูก็เทียบ กับตัวบทที่หนึ่งของนักศึกษา อันนี้คือเป็นโมเดลของพฤติกรรมนะครับ อ่าเจ็ดอันนี้ใช้ได้ละ เดี๋ยวอาจารย์เปิดดูคอมอีกตัวนะ จะได้ดูซ้อนกันสองตัว อาจารย์ว่าดูแล้วมันไม่น่าใช่ละ ทีขายุ โอ้ย ดังนั้นก็ตัดตัวนี้ไปนะครับ เดี๋ยวดูบทที่หนึ่ง เดี๋ยวเมื่อกี้นี้อาจารย์คอมเมนต์ไป ถ้ามันดูมันแปลกเหลือเกิน อาจารย์ว่า ตรงเนี้ยนะครับ นักศึกษาบทที่หนึ่งอาจารย์มาดูละ ว่าบทที่หนึ่งในเรื่องของตัวการตัดสินใจซื้อซื้อเสื้อผ้าด้านแรงจูงใจการรับรู้อะไรพวกนี้เนี่ย มันไม่มีอยู่ในทั้งนิยามศัพท์นะครับ แต่นักศึกษาใช้เป็นห้าข้อนะครับ ก็คือเรื่องของการตัดสินใจซื้อเนี่ย ด้านการจูงใจการรับรู้การเรียนรู้ความเชื่อถือ นะครับ แล้วก็ด้านทัศนคติอ่าแต่ อ่า แต่บทที่สองมันดูไม่ค่อยชัดนะ นะเดี๋ยวอาจารย์ขอไปดูตรงนี้ก่อน เอาเหอะแรงจูงใจตรงนี้ใช่ไหมเรายกมาตรงนี้อ่ะ ได้อยู่เดี๋ยวอาจารย์ขอดูบทที่สอง อาจารย์ดูมันไม่ค่อยสอดคล้องเดี๋ยวลองดูของเธอดูก่อนแล้วกัน ว่ามันมีตรงกับแนวคิดทฤษฎีไหม การตัดสินใจที่ทำได้นะครับกระบวนการตัดสินใจมีสี่ข้อนะครับการประเมินทางเลือก อันนี้ในในหัวข้อที่หนึ่งนะที่สามารถทำได้การพิจารณาปัญหา การรวบรวมข้อมูลการประเมินทางเลือกการตัดสินใจนะครับในการแก้ปัญหานี่คือเป็นประเด็นที่หนึ่งที่เราจะใช้ในการตัดสินใจซื้อได้นะครับในส่วนที่สองนะครับปัจจัยดึง ความเชื่อถือค่านิยมนะครับ แล้วก็ลักษณะ ในเรื่องของขนบธรรมเนียม ปัจจัยผลักความคาดหวังความผูกพันข้อบังคับปัจจัยเรื่องความสามารถ อันนี้มันไม่มีอยู่เลยนะแสดงว่าของเธออาจจะ การตัดสินใจเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวพฤติกรรมอาศัยซะมากกว่าแล้วไม่ได้เปลี่ยนนะ นะ โอเคดังนั้นในเรื่องของตัวงานวิจัยตรงนี้ผิดนะครับ ผิดพลาดการตระหนักถึงปัญหาเนี่ยนักศึกษาต้องทำเป็นตัวนี้ละ ตัวชื่อเนี่ยมันต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเดี๋ยวอาจารย์ไปฆ่าในบทที่หนึ่งใหม่ เอานะครับบทที่หนึ่งนักศึกษาไปแก้เลยนะครับ อันนี้อาจารย์ตรวจให้หลายนาทีหน่อย ตรวจแล้วมันไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ลงล็อกนะครับไม่ลงล็อก ดังนั้นในตัวการตัดสินใจซื้อเนี่ยของนักศึกษาก็เป็นห้าขั้นตอนนะครับ แต่ถ้าคิดว่าอาจารย์ผิดลองหานะครับในในข้อมูลตรงนี้ในการตัดสินใจห้าข้อเนี่ย ไม่มีอยู่ในตัว ไม่มีอยู่ในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับไม่มีอยู่ในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ย เป็นเกี่ยวใน สี่ห้า ข้อเนี่ยเกี่ยวกับพฤติกรรมทั้งสิ้นนะครับ ด้านทัศนคตินะครับจะเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมนะครับความรู้นึกคิดของผู้บริโภค แต่ถ้านักศึกษาคิดว่าตรงนี้มันสามารถในเรื่องของการการเลือกหรือการตัดสินใจนะครับตรงนี้ ถ้าไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนะครับหางานวิจัยหรือหาความหมายของการตัดสินใจตัวนี้มาให้ได้ห้าข้อนะครับ ตอนนี้อาจารย์ตั้งธงไว้ที่ การตัดสินใจห้าข้อคือที่ ตรงนี้ไม่งั้นนักศึกษาต้องไปรื้องานวิจัยใหม่ นะครับ ขอรื้อหน่อยบทที่สองรื้อออกนะ ตัวแปรตามเนี่ย ถ้าเป็นของนักศึกษาเนี่ยก็คือตัวนี้ ในบทที่สองไม่มี ที่สองไม่มี ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้แต่ถ้าใช้ได้คือมีในเรื่องของหนึ่ง นะครับในเรื่องของตัวการตระหนักปัญหา ปัญหาสองนะครับ การหาข้อมูล สาม ขั้นประเมินทางเลือก สี่ การตัดสินใจซื้อ ห้าพฤติกรรมหลังการซื้ออันนี้คือเป็นเรื่องของที่ ตัวที่มันบอกได้นะครับ นักศึกษาก็ต้องมาแก้ตามนี้นะครับแต่ถ้าไม่ได้แก้ตามนี้นักศึกษาต้องไปหาไอ้ตัวเนี้ยมาให้ได้มาหาไอ้เนี้ยในบทที่สองหาให้อาจารย์มาให้ได้นะครับแล้วก็แบบสอบถาม เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับอันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ดูบทที่สาม นะครับบทที่หนึ่งแล้วก็อย่าลืมถ้าสมมติจะเปลี่ยนตามอาจารย์ คำนิยามศัพท์ข้างล่างก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ บทที่สาม ประชากรนะครับ เวสเกต ทาโร่ยามาเน่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคน อ่ะ อ่ะอันนี้นักศึกษาคัดลอกมานะตัวเรื่องของตัวพฤติกรรมไม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นะครับอ่าไม่มีนะตัดทิ้งไปนะเซฟไว้นะครับและส่วนในเรื่องของตัว เกี่ยวกับการตัดสินใจนะครับด้านการจูงใจการรับรู้การเรียนรู้ความน่าเชื่อถือทัศนคติ แต่ในนี้บทที่สองมันไม่มีนะ คือเขียนนะได้นะครับแต่ว่าต้องหาตัวเนี้ยมาชี้ให้อาจารย์ว่าตัวนี้มันมายังไงมายังไงนะครับ ถ้าหาได้ก็ไม่มีปัญหาแต่เท่าที่อาจารย์ดูแล้วมันไม่มี นักศึกษาต้องไปหามาเพิ่มว่าการตัดสินใจใจซื้อที่มี การจูงใจการรับรู้การเรียนรู้ความน่าเชื่อถือทัศนคติเนี่ยมันมาจากกรอบไหน นะครับเพื่อให้อาจารย์รู้ว่าเอ้ยอาจารย์ตรวจเนี่ยตกหล่นไปหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เท่าที่มองไม่มีทางด้านนี้เลยใน ในหัวข้อของการตัดสินใจซื้อนะครับ ไม่มีเลยนะครับอ่าโอเค อ่าอันนี้ไม่มีก็ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ส่วนไอ้อย่างอื่นๆนะครับก็ในเรื่องของตัว ทางเลือกในเอกสารนักศึกษาก็ต้องไปแก้ชื่อนะครับอันนี้ยังไม่ได้แก้ชื่ออาจารย์ อ่าเป็นปัจจัยทางการตลาดนะครับพฤติกรรมไม่เอาแล้วนะครับ นะครับพฤติกรรมไม่เอาแล้วนะครับแล้วก็ในในเรื่องของการการเปลี่ยนเนี่ยมีหลายข้อที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะส่งกลับไปนะครับ อันนี้โดยคร่าวๆเนี่ย ก็สามารถใช้ได้นะครับ การวิเคราะห์สถิติที่ใช้อ่าโอเค อันนี้ได้อยู่แล้วเพราะเป็นปัจจัยส่วนบุคคลนะครับอนุมานมีอะไรพวกนี้อ่ะ ได้หมดนะครับอันนี้ก็ให้นักศึกษาไปแก้ก่อนนะครับอาจารย์ก็ไม่ได้อัปเดตคะแนนให้เพราะว่าอาจารย์เอะนะครับ ดังนั้นนักศึกษาก็ไปดูเอานะครับว่าจะจัดการยังไงนะครับเกี่ยวกับไฟล์ตัวนี้นะครับถ้าแก้ได้แล้วอาจารย์ก็จะมาทำเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติชี้แจงให้อาจารย์ได้นะครับนักศึกษาไม่ต้องทำเพิ่ม นะครับ ไม่ต้องทำเพิ่ม นะครับเอาแค่นี้นะครับ